สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กลับมาพบกับเราสองคนอีกเช่นเคยนะคะชบาไก่ชนค่ะ
คุณหมีไก่ชนครับผม
ในรายการเกิดมาดังอะละก่อนจะไปก่อนจะมาเช่นเคยค่ะกราบขอขอบพระคุณนะคะสปอนเซอร์หลักของพวกเราทีมงานบ้านไก่ชนผลิตภัณฑ์คุณม็อบผงขมิ้นแดงตราเพชรศิลานะคะผลิตภัณฑ์ดรเซฟและสมุนไพรบำรุงไก่ชนมหาชัยของพี่ขวัญนานาภาคค่ะสำหรับสปอนเซอร์ท่านอื่นที่อยากสนับสนุนพวกเราทีมงานบ้านไก่ชนสามารถติดต่อได้ช่องทางนี้เลยจ้า
เกิดมาดัง ครับ ครับผม
มาเข้าเรื่องเลย
ครับ
วันนี้จะพูดถึงยอดปากก้อยแห่งยุค
อา
ตัวนี้ตัวดังเลย
ครับ
แทบไม่มีใครไม่รู้จักเลยนะ
ใช่ครับ
นั่นก็คือเจ้าแวมไพร์ค่ะของเสี่ยเลาะเกษตรอีสานนั่นเอง
ครับผม
มาประวัติความเป็นมาเขาเลยนะคะตัวนี้เป็นลูกเกิด
ครับ
เป็นลูกเพาะของเสี่ยเลาะเกษตรอีสานเลย
อา
เกิดวันที่13กันยายน
ครับ
ตอนนี้อายุดีเป็นไก่หนุ่มๆเลยอายุ11เดือนนะคะจะบอกว่าเป็นลูกเกิดเสี่ยเลาะ 1000% เลย
ครับผม
พ่อเนี่ยเป็นเจ้าบิ๊กอุยเป็นแชมป์ท่าพระ
อา
1.1M
ครับ
สายแม่นะคะเป็นจิมมี่ไวท์ของเสี่ยโอสิงห์ดงบวกกับคู่เกิดแสนรัก
ครับ อา
ออกมาเป็นเจ้าแวมไพร์ตัวนี้แหละ
ครับผม
ก่อนหน้านี้นะคะเสี่ยเลาะเคยขายให้กับรุ่นน้องไป
ครับ <coughs>
เขาเอาไปเตะเช็คแล้วมันเก่งก็เอาออกไปทำการแสดงมา2ไฟต์ด้วยกัน2ไฟต์นี้นะคะไปเจอกับพม่าทั้ง2ไฟต์แล้วก็ไม่จมอันทั้ง2ไฟต์ด้วย
ครับ ครับ อืม
ส่งคลิปกลับมาให้เสี่ยเลาะดู
ครับผม
เสี่ยเลาะชอบ
ครับ
ขอติดต่อกลับคืนมาสู่เกษตรอีสานเลย
ครับ
ค่าตัว 29K ค่ะ
อา
มาอยู่กับเสี่ยเลาะนะออกทำการแสดงอีก3ไฟต์รวมไฟต์ล่าสุดด้วยเท่ากับว่าไฟต์ที่3เนี่ยไปเจอเชิงไม่จมอัน
ครับ ครับ
ไฟต์ที่4ไปเจอเชิงอีกอันกว่า
อา
ชนะเร็วมาตลอดนะคะตัวนี้ไฟต์ที่4นี่แหละเสี่ยโอสิงห์ดงเริ่มตามและ
ครับผม อา
ติดต่อทาบทามในไฟต์นี้ค่าตัว 200K เสี่ยเลาะไม่ปล่อย
อา
ก็เลี้ยงต่อเนื่องเลยนะคะออกหาคู่จนมาได้คู่ในไฟประวัติศาสตร์เมื่อวันเสาร์ที่30สิงหาคมที่ผ่านมาที่ไก่ทองอินเตอร์นั่นเอง
ครับผม
ไปเจอกับโคตรพม่าตัวเก่งค่าตัว 1.5M ของเสี่ยหมิงทอฝันฟาร์มนั่นก็คือเจ้าซุปเปอร์เล็กนั่นเอง
ตัวเก่งตัวดัง
ที่ใช่ตัวดังเลยที่เสี่ยหมิงนำเข้ามาจากน้องราชัน
ครับ ครับ
ไปเจอกันมาเป็นยังไงคะวันนั้นได้ดูไหมเมื่อวันเสาร์
ครับ ก็เมื่อวันเสาร์ที่ 30 ที่ผ่านมานะครับ ต้องบอกว่าคู่นี้สนุกสุดมัน แล้วก็มามีผลกันไวเลย ก็ดูผ่านที่เดิมเลยครับผม www.bankaichon.com นะครับ ไม่ว่าคุณจะดูถ่ายทอดสด อยากดูคลิปเก่า
ค่ะ
คลิปย้อนหลัง อัปเดตข้อมูลข่าวสารต่างๆนะครับ รวมถึงรายการดีๆจากบ้านไก่ชนนะครับ ครบจบในที่เดียวเลย
ค่ะ
ก็วันนั้นครับ มันมากสนุกมาก มีผลกันไวก็คู่นี้ครับ เป็นศึกบทพิสูจน์2สายพันธุ์เนาะ
ค่ะ
ไทยเจอต่างชาติ ปล่อยเข้ามานะครับ ช่วงต้นๆก็ซัดกันไปซัดกันมานะครับ
ค่ะ
เป็นทางด้านตัวเจ้าแวมไพร์ของเสลเกษตรอีสานนะครับ เป็นตัวพี่เป็นตัวนำอยู่ แต่พอมากลางๆครับพาราเริ่มไหลมาทางเจ้าซุปเปอร์เล็กของเซมิงตอลอนฟาร์มขึ้นมาเป็นตัวพี่นะครับโอ้ยพี่น้องครับตัวนี้เก่งมากแข้งดีมากเป็นไก่บิดบิดเอี้ยวๆนะครับหาหัวลงหัวไม่กี่ทีครับหัวดำเลยแล้วก็มาช่วงปลายๆก็ทางด้านเจ้าแวมไพร์ของเสล็อกเกษตรอีสาน
อืม อืมอืมอืม อืมอืม ค่ะ
เริ่มตื้นกลับมา
เออ
หมดอันแรกครับเป็นทางด้านเสล็อกเกษตรอีสานนะครับเจ้าแวมไพร์เป็นตัวพี่เป็นตัวนำอยู่ประมาณ2ช่วงตัวแล้วก็เข้ามาอัน2เนี่ยก็เป็นตัวฉายยาวๆเลยทำได้ดีมากเป็นตัวพี่มาตลอดนะครับนำไปไกลกว่า10ช่วงตัว
อืม อา ค่ะ อืม
แล้วก็คู่นี้ครับสุดท้ายแล้วมามีผลกันปลายอัน 2เหลืออีก4นาทีหมดเวลา
ใช่ อืม
นะก็เจ้าแวมไพร์ทำได้ครับในไฟนี้เก็บแชมป์คว้าชัย 12M ไปได้สำเร็จ
ค่ะ
แล้วก็ได้ข่าวมาหลังจากที่ชนะไฟนี้ทางเสี่ยโอสิงห์ดง
อา
ได้ตามจีบตามสู่ขอเนาะด้วยภาระค่าตัวนะครับอยู่ที่ 2.5M
ใช่
ก็เรื่องวันและเวลาการจัดส่งมอบนะครับจะเป็นวันไหนเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้
ค่ะ
ผมเชื่อว่าเจ้าแวมไพร์ตัวนี้นะครับถ้าเกิดเอาลูกสาวของเจ้าจิมมี่ไว้นะครับมาเข้ากับแวมไพร์ผมว่าอนาคตข้างหน้ารายการไม่เบาแน่นอนยังไงก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ
ค่ะ อา เก่งแน่ๆ ใช่
ก็ก่อนอื่นเลยครับยินดีกับผู้ชนะและเป็นกำลังใจให้กับผู้แพ้นะครับกราบขอบคุณพี่ๆทั้งสองทีมงานที่เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานำไก่เก่งออกมาทำการแสดงให้พวกเราได้ดูได้ชมได้ติดตามกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะกำไรคนดูมากๆเลยนะคู่นี้นะคะ
แล้วก็ ใช่ครับ ส่วนจุดเด่นนะครับและสไตล์ของเจ้าแวมไพร์ตอนนี้ก็เป็นไก่ประกบติดไว
อืม
ที่สำคัญเลยครับขึ้นโซโล่หลังรัวๆแข้งดีแข้งลึกมากแทงต่อนาทีนะครับทะลุเลย
อา
ครับผม
ใช่
สำหรับคลิปนี้นะครับจัดทำขึ้นมาเพื่อเป็นกรณีศึกษาและสืบสานกีฬาไก่ชนพื้นบ้านของประเทศไทยโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยครับผม
ส่วน EP หน้านะคะเราทั้งสองคนจะนำไก่เก่งไม่เลือกเกิดตัวไหนในประเทศไทยมานำเสนอให้พี่ๆได้รับชมกันอีกอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ้านไก่ชนของเราไว้ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าในรายการเกิดมาดังสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
เกิดมาดัง สวัสดีครับ